สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดี ทีมงานเอราวัณดาวเทียม ได้มาติดตั้งระบบ ปั๊ม submerse สูบน้ำบาดาลของ บ้านนาสมหวังนะครับ บ้านนาสมหวัง อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู วันนี้ติดตั้งเป็นปั๊ม 1,100 วัตต์นะครับ ของเจได ตอนนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 800 วัตต์ ครับ 800 วัตต์ กับแผง half cell นะครับ390 วัตต์ 4 แผง 390 วัตต์ 4 แผง ตอนนี้ดูน้ำครับ หย่อนลงลึกที่ 6 ท่อนครับ 6 ท่อน 25 ประมาณ 25 เมตรกับ submerse นะครับ อันนี้ก็คือ half cell นะครับ half cell ผมจะให้พ่อดูพ่อดูน้ำน้ำไหลไหม ทีนี้ half cell นะ ปั๊บปิด ไหลไหม น้ำไหลไหม เออไหนไหมข้อแตกต่างเนี้ย <laughs> ปิดนะปิดแผง น้ำไหลเลย โอเค นะครับให้ดูไปเลย ปั๊บ ครับ โอ้น่ะน้ำยังไหลแรงพุ่งแรงเลยครับ ลากไปลากไปลากไปติดแผงโอเคเราไปดูน้ำกัน ไปดูน้ำกัน อันนี้เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ ดูความแรงครับ ลุงลองจับเบิ่งด้วย ที่ทำงานที่800 วัตต์ได้เท่าไหร่ นับหนึ่ง สองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 7 วินาทีครับที่20 ลิตร7 วินาทีที่20 ลิตร
เก้า เก้า
ขนาดได้กำลังวัตต์ที่800เองนะครับ ยังไม่เต็มประสิทธิภาพเลย สนใจติดต่อได้นะครับที่เอราวัณดาวเทียม จิตเจริญชัยเซอร์วิส 0885533437 ช่างชัยครับ เป็นได้พ่อ มาเบิ่งใกล้ๆด้วยเนี่ยมาเบิ่งใกล้ๆด้วยพ่อเดี๋ยวมาบอกสู่ฟังด้วยเดี๋ยว พระเจ้าว่าเท่าใดก่อนพระเจ้าว่าสิมาติดให้เท่าใดก่อน30,000นะท่านกับไอ้40,000อันใดมันดีกว่ากัน เอออันนั้นเขาบ่เคยเห็นเขาอันบ่เอออันนี้เห็นผลงานว่าสร้างใช้ติดตั้งแถวนี้มาหลายแล้วเนาะเออเลยมั่นใจครับ ติดแพงกว่าเขานะครับ แต่แพงด้วยคุณภาพครับ อุปกรณ์ติดตั้งมาตรฐานรับประกัน2 ปีครับ